สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว จี พี เอส Real Time ตัวนี้กันนะคะ เป็น จี พี เอส ที่สามารถดูได้เลยว่ารถคันนี้ไปไหนมาไหนบ้างอ่าสามารถดูย้อนหลังได้ หกสิบ วัน และที่สำคัญเป็น จี พี เอส ที่สามารถฟังเสียงได้ด้วย โจรขโมยรถเราไป โจรกำลังจะเอารถไปที่ไหน โจรกำลังพูดอะไร เรารู้ได้หมดเลยอ่ะใช้งานง่ายมากๆ แค่ซื้อซิมมาค่ายไหนก็ได้อ่าที่ร้านสะดวกซื้อได้เลย เปิดฝาด้านบนออก ใส่ซิมเข้าไปตรงนี้ได้เลย แค่นี้ใช้งานง่าย อ่า แค่นี้เครื่องก็จะพร้อมใช้งานแล้ว อ่า ฝั่งนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ชาร์จได้ทั้งไฟบ้าน ไฟรถ แล้วก็ที่สำคัญ จี พี เอส ตัวนี้แบตเตอรี่อึดมากๆ ชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเลย ไม่ต้องเอาออกมาชาร์จบ่อยๆ อ่ะ ไหนเรามาดูวิธีการใช้งานซิ การใช้งานของเขาคือต้องโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มา โหลดฟรีนะ ทั้ง iPhone แล้วก็ Android ชื่อแอปพลิเคชัน จี พี เอส วัน อ่ะ อุ้ยขอโทษ มือไปโดน โอเค หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ล็อกอิน รหัสของเครื่องเข้าไปได้เลย อ่ะ ขออนุญาตวางนะคะ ตัว จี พี เอส นะ เวิร์ด โอเค อ่ะ พิกัดปัจจุบันของเราก็กดดูตรงนี้ อ่า นี่คือ ตอนนี้เราอยู่ตรงเพล็กซ์วัชรพลนะคะ ตอนนี้บ่ายสามนะ สามสิบนาที ไม่มีการเคลื่อนที่นะ เพราะเราจอดไว้เฉยๆ อ่า นี่เราก็จะซูมออกก็จะเห็นหมู่บ้าน เขตแขวง อำเภอ ตำบลหมดเลย นี่คือแผนที่ประเทศไทย เป็นใช้แผนที่ Google Map นะคะ แล้วก็เป็น Google Map ภาษาไทย ใช้งานง่ายมากๆ เข้าใจกันง่าย โอเค ไหนดูย้อนหลังซิเมื่อวานเราไปไหนมาบ้าง อ่ารถคันนี้ไปเคลื่อนที่ไปไหนบ้าง มันเหมือนการอัดวิดีโอของการเคลื่อนที่ของรถคันนี้เลย ไอ้หนอนๆนี่คือตัวหมุดพิกัดนะคะ อ่า ทุกๆสิบห้าวินาทีเขาก็จะโชว์พิกัด อ่า เลือก speed เร็วหน่อย นี่คือการเคลื่อนที่ของรถคันนี้เมื่อวาน อ่ากำลังเคลื่อนที่เดี๋ยวขออนุญาตซูมไปเนาะ ก็จะเห็นแบบนี้เลย ปุ๊บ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  อ่า อันนี้ของเมื่อวานวันที่สิบหกตอนบ่ายโมงสามสิบหกนาที เคลื่อนที่ที่แปดสิบเจ็ดกิโลเมตรนะคะ อยู่บนถนนเส้นไหนถนนเส้นนี้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์นี่บอกละเอียดแบบนี้ได้เลยว่ารถไปไหนมาบ้างนะ ดูย้อนหลังได้หกสิบวันสบายๆเลย อ่า อีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยากให้ลองกันก็คือฟังก์ชันฟังเสียง อ่า ตรงนี้มันจะเป็นไมโครโฟนเนาะ โอเค ก็พิมพ์ข้อความค่ะไปส่งไปที่เบอร์ จี พี เอส ของเราพิมพ์ว่า เจ ที sharp แล้วก็ส่งไป สักพักหนึ่งหลังจากที่เราส่งไปแล้วสักพักหนึ่งเขาจะตอบว่า เจ ที โอเค อ่ารอเขาตอบกลับมานิดนึง โอเค เจ ที โอเคแล้ว แล้วก็อีกสิบวิเดี๋ยวเขาโทรกลับมา ค่าใช้จ่ายก็จะเกิดจากตัวนี้นะ เพราะเขาเป็นคนโทรหาเรา อ่ะ ออกไปก่อน โอเค ไม่มีเสียง ไม่สั่น ไม่มีไฟ เงียบกริบเลย ตัว จี พี เอส ตัวนี้ อ่า ขออนุญาตกดลำโพงนะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม เสียงชัดมาก โอเค นี่คือโหมดฟังเสียง อ่า นี่เลย อ่ะ ตัว GPS ตัวนี้ไม่มีเสียง ไม่สั่น ไม่มีไฟแบบนี้เลย ที่สำคัญฝาหลังเป็นแม่เหล็ก เราสามารถยึดกับโครงรถโครงเหล็กได้เลย อ่ะ นี่ดูดกุญแจแบบนี้เลย แน่นมากๆ สั่นยังไงก็ไม่หล่น เขย่าแรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค สนใจยังไงก็ติดต่อทางเพจของเราได้เลยนะคะ GPS Real Time ขอบคุณค่ะ